สวัสดีครับ จากร้าน AJ Solar Cell ครับ อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น อันนี้มีสินค้าเข้ามาครับ เป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ หนึ่ง สองตัวครับผม เป็นรุ่นแข็งแรงทนทานมาก อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูกัน นะครับ ประกอบไปแล้วหนึ่งตัวครับ มาตัวนี้มาสองตัวครับ วัสดุ แข็งแรงมาก แบตเตอรี่นี่เป็นแบบ แบบมอเตอร์ไซค์ครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ ก่อนหน้านี้ทดสอบไปแล้วครับ แรงมาก เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้มาเปิด เปิดอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นพัดลมอุตสาหกรรม ตัวนี้หน้ากว้าง สิบแปด นิ้วนะครับ หน้ากว้างใหญ่มาก ฐานทรงเตี้ยนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ แต่ตอนนี้เปิดแค่เบอร์หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับ ไม่ใช่โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟฟ้า เป็นพัดลมสามใบพัดครับผม แรงมาก แต่ก็นุ่มนวลนะครับ นุ่มนวล ล็อกไม่ให้หมุน ตอนนี้ผมเปิดแค่เบอร์หนึ่ง เปิดแค่เบอร์หนึ่งครับ ลองเร่งเป็นเบอร์สองครับ เบอร์สามแรงสุด ใส่นะครับ แข็งแรงครับผม แข็งแรงแล้วก็ให้ลมแรงมาก นะฮะ ถ้าดูจากในกล้องนี่อาจจะเห็นใบพัดช้าๆนะครับ เพราะว่า ถ้าถ่ายจากกล้องเนี่ย กล้องก็จะมีความไวชัตเตอร์สูงมากนะครับ มันก็จะเห็นใบพัดเหมือนหมุนช้าๆ แต่จริงๆแรงมากครับผม แรงมาก ระยะลมนี่โอ้โหไปได้หลายเมตรครับผมเนี่ย ผมยืนอยู่ห่าง ประมาณ สี่ห้า เมตรนี่ได้ครับ ลมยังถึงเลยครับเนี่ย ตัวนี้ซื้อมาใช้เองครับหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ ก็เอามาขายกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เอามาเผื่อมีคนสนใจครับ ตัวหนึ่งผมซื้อมาใช้เอง เพราะว่าเวลาทำงานอยู่หลังบ้านนี่ ใช้พัดลมปกตินี่ มันแรงไม่พอครับผมร้อนทำงานร้อนมาก ใช้ตัวนี้ช่วย ดูลักษณะทรงมันแล้วแข็งแรง จริงๆก็อยากได้โซลาร์เซลล์ที่เป็นรูปทรงลักษณะนี้ ก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ามันตัวเล็กมาก เหมาะกับคนคนเดียวอะครับอืมมันเป็นพัดลมเห็นแก่ตัวนิดนึงมันตัวเล็ก <laughs> แต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับผม ค่อยๆหาไป วัสดุไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ พวกพัดลมไฟฟ้านี่ วัสดุแข็งแรง ราคาไม่แพง ตัวนี้เป็นพัดลมอุตสาหกรรม หน้ากว้าง สิบแปด นิ้ว ราคาก็จะอยู่ประมาณไม่ถึง สองพัน ครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ เดี๋ยวไปรีวิวเจ้าตัว โซลาร์เซลล์กันนะครับ อ่ามาถึงตัวพัดลมโซลาร์เซลล์ครับผม อ่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังครับเป็นแบบ แบบมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับที่รีโมทก็มีเหมือนกันนะครับสามารถตั้งเวลาได้ครึ่งชั่วโมง อ่ามีที่ชาร์จ แบตโทรศัพท์นะครับ ที่เสียบชาร์จไฟบ้านใช้ได้สองระบบนะครับชาร์จไฟบ้านด้วยแล้วก็ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่ะเริ่มจากที่ปุ่มเปิดก่อนแล้วกัน กดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งนะครับไฟไฟสีเขียว power ติด นะครับเวลาเราจะเริ่มเปิดก็กดบวก นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับนี่คือเบอร์หนึ่ง อ่าสังเกตถ้าจากจากกล้องนี่มันจะเห็นใบพัดเหมือนช้านะครับแต่จริงๆเร็วมาก เย็นมากนะครับแค่เบอร์หนึ่งก็โอเคครับ ก็เร่งไปได้ครับกดบวกไปเรื่อยๆครับ จะแรงมากครับ นะครับแรงมาก แรงกว่าตัวเดิมที่ที่เคยเอามาเป็นของยี่ห้อจินเดียนนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกจะเป็นยี่ห้อ อ่านว่าอะไร จี ดี Lighting อ่า จี ดี Lighting อ่านอกจากนั้น ยังมีไฟ แอล อี ดี built-in มานะครับ อ่ากดหนึ่งครั้ง ไฟ แอล อี ดี ติด ที่ระบบหรี่นะฮะที่ระบบหรี่ กดครั้งที่สองความสว่างจะเพิ่มขึ้นนะครับอ่าจะสว่างมากขึ้น อ่าแถมมีได้ไฟมาด้วยกดครั้งที่สามก็น่าจะเป็นปิดไฟ แอล อี ดี ครับผม อ่าส่ายนะครับก็จะมีปุ่มคำว่า turn นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เขาจะเขียนว่า swing ตัวนี้จะเขียนคำว่า turn ก็คือเลี้ยวนะครับ กดปุ๊บก็สามารถส่ายได้ครับ ลมแรงมาก แบตก็อย่างที่เคยให้ดูครับผมเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ อ่าแบตก็จะประมาณลูกลักษณะแบบนี้ครับผม ยังไม่ใช่ลิเธียมนะครับ ยังไม่ใช่แบบลิเธียม สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์โดยประมาณ แต่สมมติว่าแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับแบตเตอรี่เสื่อมสภาพก็สามารถเปลี่ยนได้ครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็น แบบลิเธียมได้นะครับทำให้มันเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ แต่แรงมากครับลมแรงมาก แล้วก็แข็งแรง อ่าทีนี้ วัสดุพลาสติกต่างๆนี่ เต็มสิบนี่ผมให้สิบเลยนะครับทีนี้ตัวนี้นะครับ แข็งแรงเหมือนกับพัดลมบ้านเลยนะครับ เหมือนพัดลมทั่วไปไฟฟ้าทั่วไปเลยนะครับ วัสดุดีมากๆพลาสติกนี่หนานะครับหนาแล้วก็เก็บรายละเอียด ก็คืองาน งานเนี้ยบพอสมควรครับผม อ่าลมแรงมาก อ่าโอเคครับ ตัวนี้ก็ อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับผมเอามาสองตัวเช่นกัน เดี๋ยวก็จะประกอบอีกตัวหนึ่งครับ โอเค